ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับนี่แต้ม สูตรที่3นะครับ ครับสูตรที่3นี่ ดับ10หน่วยบนนะครับเมื่อวิดีโอที่แล้ว พาดหัวใน YouTube ผิดแต่ว่าป้ายนี่บอกถูกนะครับ อาจารย์เริ่มเหมือนเดิม มีสมาชิก บอกมาอาจารย์ก็เริ่มมาเลยมาแก้ไขให้ครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต้ม10หน่วยนี่ วันนี้ดับอะไรครับแต่ก่อนอื่นเราก็ไปดู ย้อนหลังกันก่อนนะครับย้อนหลังนะเดี๋ยว ว่าจะกัดแอปเปิลก่อนคาอยู่ หิวจัด <laughs> เดี๋ยวผมพูดก่อนกันนะครับเดี๋ยว เคี้ยวไปมันก็ น่าเกลียดเนาะ กลืน ไปครึ่งหนึ่งแล้วเมื่อกี้ครับบางคนบอกเสียงเบาอีกเหรอครับโอ้ย ผมก็ตะโกนตะโกนตอนนี้ไลน์ก็เข้ามา ทักทายกันที่ ท่านที่สมัคร ไม่ผ่านทางโน้นครับมาปรึกษากันตรงนี้ครับ อาจารย์ก็รับ โทรศัพท์มั่งอะไรมั่งจนมึนตึ๊บเหมือนกัน เมื่อกี้ว่าจะอัดอยู่ต้องหลายนาทีแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ได้อัดสักที พอดีมีโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์ออกทั้งไลน์เข้าไลน์ออก โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแต้ม ดับแต้มนะ เอาละ เดี๋ยวนะ เต็มแล้วโอ้ ท่านที่สมัครมาแล้วถ้าดูวิดีโอนี้อยู่ก็ใจเย็นนะครับอาจารย์ ยังไม่สรุปสุดท้ายนะอาจารย์จะต้องคำนวณอีกนิดนึงเผื่อมี อะไรขัดแย้งจะได้ไม่ต้องตามแก้ไขกันเดี๋ยว จะกลายเป็นเยอะชุดไปนะครับ เพราะฉะนั้น รอสักไม่เกิน4วันแล้วนี่การชั้นชิดเข้ามาแล้วครับ อาจารย์ขอเวลาอีกนิดเดียวเท่านั้นครับ ใจเย็นๆนะครับ ส่วนท่านที่ยังสมัครไม่ได้ก็ติดต่อมาทางนั้นนะครับที่อาจารย์โพสต์ไปให้ดูประกาศมากไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนแบนเนาะ แล้วก็ผิดกฎอะไรของนี่เนาะ โอเคครับเรารู้กันแค่นี้นะแล้วก็เดี๋ยวดูแต้มกันนะครับดูแต้มอาจารย์มาเพื่อที่จะ แบ่งปันแล้วก็ ช่วยกันไป ทุกคนก็ช่วยอาจารย์กลับมาด้วยครับ งวดที่1ดับแต้ม10หน่วยบนนะครับ8แต้มออก363นี่9แต้มนะถือว่า ดับถูกต้องครับไปครับ ดูต่อไปครับนี่สูตรที่3เลยนะ ถ้าสูตรนี้ดับผ่านนี่ก็ประหยัดไปแล้ว30ชุดเลยนะเนี่ย วันที่17ก็ดับแต้ม10หน่วย6นะออก609ครับเนี่ยส่วนบวก9ได้9แต้มนะเนี่ย9แต้มแต่เราทำนายว่าดับ6แต้มนี่คือดับอยู่นะเราตัดไปได้นะครับ ประหยัดเงินนะครับ น่าเห็นใจครับมีคนมีรายได้น้อยมีคนลำบากเยอะครับ ก็ดูข้อมูลไอ้ดีนะครับข้อมูลนี่ใช้ได้อยู่ มันดูแล้วก็จดไว้แล้วก็ตัดเลข ตัดด้วยกันดูด้วยกันนะครับ เป็นการเสี่ยงดวงครับอาจารย์ก็ไม่รู้อนาคตนะต้องจำไว้ด้วยนะ ปกติแล้วก็เข้าดีมากโอกาสทองมันมีน้อยครับ เลขเข้าบางทีท่านไม่เอา มันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับบางคนอยู่ในห้อง VIP ก็ไม่ถูกนะครับอาจารย์วงให้ชุดเดียวนี่ก็ไม่ถูกนะ อยากจะร้องไห้เลยนะ งวดที่49ครับดับ2แต้มนะครับออก431 4แต้มนะครับ ทุกชีวิตก็ต่อสู้กันไปนะครับ ทุกยาก สาหัส คนที่มีสุขก็สุข คนที่ไม่สุขก็ดิบ สุขสุขดิบดิบ ก็มีครับนี่แหละรสชาติของชีวิตนะ แต่ถ้าไม่มีกินไม่มีตังค์นี่มันไม่ขำเลยใช่ไหมครับ ยืมใครก็ลำบากเดี๋ยวก็ดูถูกเอาอีก เพราะฉะนั้นก็ มีทุนมีรอนก็มาเสี่ยงดวงกันก็เผื่อ มีโชคนะครับ อาจารย์ก็หมดปัญญาที่จะช่วยนะเพราะว่า ได้แค่นี้ครับในการคำนวณสูตรนะ อาจารย์ไม่รู้ว่าจะออกอะไรแต่ว่าเน้นๆวงๆให้มันก็ออกจริงๆนะ ตามเนี่ยครับ งวดที่90ครับดับแต้ม10หน่วยบนนะ4แต้มออก3 2 4นะ6แต้มนี่คือ ที่ออกแต่เราทำนายว่า4แต้ม วันนี้ว่าจะอัดวิดีโอให้ได้สัก10นะเดี๋ยวไม่ไหวครับนี่ได้แค่3เองใช่ไหมครับเนี่ยเป็นวันแล้วนะ งวดที่110ครับดับแต้ม10หน่วยบนนะดับ9นะสีดำนะครับเนี่ย สีดำนี่นะ ดับ9แต้มออก9 3 8 38นี่คือ1แต้มครับนี่ไง ดับนี่อยู่วันนี้ฝนตกอยู่นะเนี่ยครับ ทางบ้านทุกคนนี่มีที่ไหนตกบ้าง เนี่ยครับดูสูตรนะครับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ดูกันไปว่าสูตรนี้ก็สูตรที่3นะ ก็ยังดับอยู่นะ เอาไปดับคู่นะดับจำนวนแต้ม จงทำความเข้าใจด้วยนะครับว่าแต้มนี่คืออะไร ว่าชุดที่ตรงกันแต้มที่เราจะซื้อเนี่ยถ้ามันมีดับ ตรงกันเนี่ยก็น้อยๆหน่อยก็ได้ครับเพราะว่า สูตรก็เดินมาดีนะ แต่ถ้ายังไงอย่าตัดหมดนะถ้าตรงกันหนึ่งชุดก็เก็บไว้นะครับ โอ้ยโอ้ยยุงกัดอีกแล้วนี่วันนี้ไม่รู้อ๋อยุงหนีฝนก็มานี่วันที่153ครับดับ3แต้มนะเมื่อที่แล้วนะ ออก08ยังไงดับอยู่นะ วันนี้ดับ9แต้มนะ10หน่วยบนนะครับ2ตัวเนี้ยบวกกันนะ ถ้าได้9แต้มแล้วก็ลดลงหน่อยครับเรื่องทุนรอนนะอย่าไปเล่นเยอะ แต่ถ้ามั่นใจว่ามันมาแน่นอนถ้าบวกได้9แต้มนี่ ที่ไอแอดอาจารย์แอดไม่แม่นหรอกคนนี้จะต้องพลาดก็จัดได้เลยครับอิสระเสรี เหนืออื่นใดนะ แล้วเราก็มาดูกันว่า9แต้มมีชุดไหนบ้างครับอาจารย์ตามไว้แล้วนะ ปั๊บนี่เจอแล้ว เดี๋ยวจะก็ย้ายดูหน่อย โอ้ยไม่รู้ควันที่ไหนมาอีกแล้ว ง่วงของง่วงนะครับ ครับนี่คือดับนะ ดับแต้ม10หน่วยบนนะ cut total TF up นะ ไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้มึนงงหมดเพราะรับโทรศัพท์แล้วก็คอยตอบไลน์อยู่หลายๆไลน์เข้ามานะ ดับแต้ม10หน่วยบนชุดที่3ดับ9แต้มนะงวดที่7กุมภาพันธ์65นะ9แต้มก็มี09 90 36 63 45 54 72 27แล้วก็1881นะ นี่คือคู่ที่ ว่าจะออกยากนะออกยากนิดนึงแต่ถ้าฝืนชะตาฟ้าลิขิตไม่ได้ก็จะให้ออก ก็ถ้าพลาดนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ จำคำพูดให้ดีครับอาจารย์ ไม่ได้เก่งเกิน เป็นเพียงการคำนวณแล้วก็ ทำนายครับ <coughs> โอเคนะครับนะ เดี๋ยวเราก็มาพบกับวิดีโอต่อไปครับอาจจะเป็นสูตรที่4นะ คอยดู ก็ติดตามกันไว้นะครับ